เก็บถ้วยเก็บชามเมี่ยนบัด
แปดสิบเก้าสิบ
<laughs> เสร็จแล้วล้างถ้วยล้างชามล้างชามเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็ทยอยกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ช่างแหละสมาเฮ็ดงานต่อนะคะ ชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮา วัดชนบทบ้านเฮา นี่เด้อค่ะมักสีดา สีแดงแซ่บเอา
เอาเบิร์ดเลยบัด ไปเมื่อกับเมื่อปิดเตา ตั้งแต่ตีสี่แต่
เอาน้ำเข้าตู้เย็นก่อน
อันนี้เด้อเทียนเด้ออยู่นี่เด้อ กูจึงเมื่อปิดเตากูเฮ้ย เมื่อใครมีเรียก กูลืมข้าวว่ากูมีเตา ตำรวจไปไปรีไว้ตั้งแต่ตีตีห้ากูแล้วลืมเลย นางน้อย อะไรคะ ผักผักอะไรแต่ตู้เย็น มาแบ่งกันมาครับพี่มาจากบ้าน เอาใจไปว่าเขาจะมันเสีย แบ่งไม่ได้ แบ่งกันเท่าไหร่นี่ จักแบ่งเอานะ มันเบิดเท่านี้แหละ มันเสียเสียดาย ได้มันไม่ค่อยที่สี่สิบห้า กัดกองตู้แล้วก็สี่สิบห้านี่ มีมี มีแต่ล่างมา ผู้ใส่แหละมันเหมือนคนแล้ว ได้ได้ ถ้วยวะมันประกบ ว่าว่าอันนี้แล้วว่าเลือกแล้วว่าเลือก
ว่าแม่นนั่นนะคนล่างตลาดก็ไม่ได้ค่ะ
เอาเอาเอายังเอ็ดออนยายา
จัดของเสร็จเรียบร้อย อันนี้มื้อนี้ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดงานต่อนะคะเพราะว่าได้กำแพง กำแพงหนึ่งแถวแล้วนะคะ เพื่อสิเสร็จเนาะก็หลายเติบอยู่ค่ะเพราะว่าต้องก่ออิฐนำ ไปหาหยังเนาะดอกกระเจียวว่าทางพุ่น หาดอกกระเจียว
อันนี้นี่เย็น
กลับเด้อบาด เดี๋ยวจะ เดี๋ยวดามไปธุระก่อนจะมาอีกนะคะ คนล่างอยู่มีอยู่เหรอ จ้า ยังไม่ทันแล้ว
เอามาอย่าไปเทตู้เย็นเลยคนนะเขาบอก บ่บ่บ่เขาบ่อยากให้กินแต่น้ำเปล่า ไปเที่ยวไม่ได้เห็นงาน ไม่ได้เห็นงาน ถ้ากินน้ำเปล่า ขาดได้ขาดได้ไป
ตัวน้อยก็หาตัวใหญ่ก็หา
อันนั้นน้ำมันยังอยู่ในข้างนอกอยู่ค่ะ
ตัวนี้บ่ได้แกะ
งานทะแล้วอยู่พ่อน่ะมาอีกแล้วพุ่นน่ะ ถ้วยซ้ำยังเหลืออยู่
มีแต่มาละมีแพ้ยังไปเลย
มา เติมพลังงานตื่นเช้า
เอาย่างไปย่างให้ที่บ่ย่างก็คือบ่ย่าง
อ่าชาวบ้านก็แยกย้ายกลับบ้านแล้วนะคะ มาบ้านมาดามมาโพยเดี๋ยวจะมาใหม่สาธุสาธุค่ะ ทยอยกลับแล้ว
สตาร์ทรถของมันจะติดหน้า
เด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อยายจ้า จ้า สิเมื่อคือกันล่ะ ฮะ
เป็นเนี่ยอะไรอีอื่นบ่
อีอุ่น อุ่นมาอีอุ่นกินเฮีย
อีอื่นนี่ล่ะ
เจ้านะกินเฮียให้พ่อหมอ
กูจะเลาะตั้งอันอะไรก็ยังน้อยกูบ่ตั้งเวะกูอะไรตัวกูจะ
โอ้ประจำก็กันเน่ากินนะ
เออน้อย
จ้า
นั่งน้อยบ่ดัง
<laughs> นู่นนี่ละ อันเพิ่นอยู่ไสล่ะสาวอึ่งนี่นี่
อยู่กับต้องที่นะ
ฮะปะเลอะนะประพัดนี่นะ
พัดมาก่อนกูตาก่อน
ฮะปอได้ได้ลูกน้อยตอนเท่าอีก
ห้าปีจะแหละแต่ว่าลูกกับหลานซ้ำกันหัว
โอ้ โอ้เนาะโอเค บอกให้มาเที่ยวนะหาเด้อ ค่ะ <laughs> อยู่นี่อยู่อยู่นี่ละ
อะไรเมื่อง่ายแม่เอ้ยมันจักใจมันเลย
สตาร์ทเอาหนึ่งสองสามอึบ <laughs> เอาหนึ่งสองสามอึบ <laughs> อูแดดสุดยอดเลยค่ะมันนี้ ชาวบ้านทยอยกลับนะคะ โอ้ย ฮ้อนไรค่ะพี่น้อง เป็นที่นั่งได้สบายเลยนะคะ บุญที่คลิปเจอไปเหรอ ฮะ เขาบอกว่าแซงคลิปคลิปไม่ได้ที่ไหนเด้อ มีแต่คลิปที่ดูมีที่ไหนที่ทำถ้าแซงเสียใจเย็น ใจเย็นอยู่นะอู้ พักละ กราบพระก็เดี๋ยว สิไปธุระก่อน จะมาไหม
ใหม่ก่อนใบเล็ก
ไม่ไม่มือป่วย
มาเช็คอัน
มาบ่จ้า
ห้าสิบถ้วยหน่อยกูนับมากูว่าถ้วยหน่อยกูนับมา
ถ้วยซ้ำเอาขึ้นมาเมื่อเลย
อันเด็กกองทุนอยู่ใส่เอามาหันดิ
แม่ข้านี่จังอัน
เลี้ยงสองอัน
เนี่ยนะเพิ่นมันก็กองทุนนั่นนะเพิ่นน่ะถ้วยหั่น
ขาดจังอัน
เอามาโลด
เออจะไปล้างแล้ว
เอามาโลด
เอาให้กองละสิเลยหมู นี่เอาเอาเอา มันคนละสีเนาะกิน
สองสี่หกเจ็ด แปดเก้า สามสิบ
น้ำแข็งน้ำเครื่องไม่มีได้เหรอ
ไม่มียังไม่เจอพี่มันมันมีแห่งโกกแห่งกระเต็กนะมีเอิญอยากโกกเก
โอ้ ทางน้ำมีไหมล่ะ
ห้าสิบใบ
ไม่มีทางน้ำไหม ทางน้ำไปเท่าเดี ทางน้ำ
เพราะแค่เอ็นดูทางน้ำให้
จะไปซื้อน้ำแข็งน้ำนะเมื่ออีเตือนเลยไม่ต้อง
อีกเหรอ
น้ำแข็ง
อีกอีกหนึ่งกระติกไข่ก็มีนะ
กี่กี่เลยบอกหมอกระติกเด้อ
นี่เดี๋ยวเยอะแยะ
ให้กระติกไม่เลยนะ
ก็เอาควานแทนแล้วนะมันก็ได้ก็ได้มันมี
ในหันขาดเบิ้ลละแม่นบ่
เขายกขึ้นมาหมดแล้ว
นี่เด้กระติกนี่เด้
ไหนเด็กกระติกไข่เด้ตู้เดี๋ยวเยอะแยะกระติก
เนี่ย หมออีกอ่ะ
ตู้ติงกลีดูหน่อยเจิงอนตั้งสิบใบตัว
มันกลีหมอ
ติงกลีตัว
เออเอ๊ะตัวตัว เอาใหม่ก็ได้ อันนี้พอใส่น้ำอยู่
มา มารอบนี้เฮีย
เอากระติกไปหนึ่งใบ ที่ใส่น้ำแข็งนะคะซื้อน้ำแข็งมานะคะ มามา เมื่อกี้แหละ ให้กระจกประทุงอยู่แล้วล่ะ นั่นแหละ
ตัวอะไร
เฮ้ยเขามีแนวหัดดิค่ะ
ไม่ก็จะได้สะดวกสบายไงถ้าอีบรรทุกมาดู
มีมีมี แมนอยู่ โอเคแมนแมนค่ะโอ้เพิ่นฮอดถุงนี่มันละลายเบิดต้องใส่ตัวนี้เดี๋ยวมาดามโพไปกุสุมานก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าไปโหลดคลิปนะมาดามโพว่ามีอินเทอร์เน็ตค่ะอินเทอร์เน็ตใส่บ่ได้เลยที่มาดามโพสมัครไปนะคะทุกคน โอ้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวจะกลับมานะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา ไปโหลดคลิปก่อนค่ะ คุณไปโหลดคลิปอยู่สองสามกิโลพุ่น
ที่ว่าออกก็คือว่าสองเก็บไปรถน่ะ
ใช่ค่ะออกสองงวดแล้ว นี่รถดูล่มเดือนก้อนก็ล่มเดือนนี้ก็ล่มงวดก้อนบ้ามาออกตัวเก่าบ้าสันออกตัวเก่าอีหลี
วันนี้ออกสองแปดเนาะ
<laughs> สาธุค่ะ ข่อยกลับก่อนเด้อ โชคดีเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังมาใหม่ค่ะ ไปโหลดคลิปก่อนนะคะ สาเหตุที่ทำไมมาดามโพบางทีบออัปเดตนะคะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมันช้านะคะ สมัครเน็ตตัวใดก็คือกันเบิดนะคะ ก็เลยสิยอมแพ้แล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ Wi-Fi ก็ไม่สามารถติดได้ที่บ้านนะคะ เพราะมันไกลจากหมู่บ้านนะคะ